ครับผมก็สวัสดีนะครับสวัสดีพี่น้องสุภูสุขคนเนาะ ห่างหายกันไปนะครับหลายมือหลายเว้นพอสมควร นะเกือบเป็นสิบมือพุ่นละมั้ง นะ ติดธุระปะปังนะครับก็เคลียร์ธุระเริ่มเคลียร์ธุระบ้างเสร็จแล้วนะครับก็มาพอพี่น้องนะครับ วันนี้นะครับเอาเด่นล่างมาฝากนะครับเด่นล่างมันก็เริ่มตั้งแต่ต้นปีนะมัน ถามว่าเดินยาวไหมมันก็ไม่ยาวเท่าไหร่นะครับ มันเพิ่งเดินมาตอนต้นปีเป็น ของปีใหม่ปีใหม่คิดสูตรใหม่นะ <laughs> นะครับ ถามว่าสูตรเก่ามันเข้าบ่สูตรเก่ามันก็เข้าแต่ว่าเราเลือกผิดนะครับที่นี่ ผมพยายามจิตตัดให้มันเหลือเลข เลขน้อยตัวนะครับเลขน้อยตัวที่สุดนะ สูตรแรกนะครับ สูตรแรก เป็นเด่นล่างนะเด่นล่าง ใส่หลักสิบนะครับ สิบล่างคือตัวนี้ บวกหลักสิบครั้งที่หนึ่งคือตัวนี้นะครับ ปากกากับบชัดเนาะมันปากกาแดงเดี๋ยวผมหาลองลองหาเบิ่งปากกาแดงก่อน มันกระแดงอยู่แหละแต่มันบ่ชัด เอา เอาตัวนี้อ่ะ ว่าพี่น้องสิได้เห็นนะครับ อ่าตัวแรกนี่สี่บวกสี่ใส่สองตำแหน่งบวกกันนะครับ สี่บวกสี่ได้เท่ากับแปดนะครับ ผมบวกเขียนนะเอาสี่บวกสี่เท่ากับแปดได้แปดกับเก้านะครับ ออกเก้าสองนะเดี๋ยวจังเดี๋ยวจังมาวงมาคุยกันนะครับ ต่อไปงวดที่สองกับตำแหน่งเดิมนะครับหลักสิบ ตัวนี้ สิบครั้งที่หนึ่งคือตัวนี้ เก้า บวกแปดเท่ากับเลขเจ็ดนะครับ เจ็ด แปดนะมันจะได้เลขสองตัวถ้าได้เจ็ดก็เป็นแปด แปดกับเก้านะครับแปดกับเก้า เจ็ดกับแปด ออกที่แปดศูนย์นะครับ ต่อไปหลักสิบ แปดบวกหกเป็นสิบสี่ได้สี่กับห้านะครับ สี่กับห้า ออกที่ห้าห้านะครับออกที่ห้าห้า ต่อไปห้าบวกเจ็ด ห้า บวกกับเจ็ด เท่ากับสิบสองได้สองกับสามนะ ห้าบวกเจ็ดเป็นสิบสอง สอง แล้วก็สาม ต่อไปนะครับ เจ็ด บวกสอง เท่ากับเลขเก้า เลขเก้ากับศูนย์ ต่อไปนะครับ เนี่ยเจ็ดเจ็ดนี่บ่ได้เขียนให้เนาะ อันนี้เจ็ด บวกสอง เจ็ดบวกสองเท่ากับเก้า เก้าเพิ่มเป็นหนึ่งนะครับได้เก้ากับศูนย์ ออกที่เก้าเก้านะครับ เก้าบวกหนึ่ง เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบ ได้เลขศูนย์ ศูนย์เท่ากับเพิ่มเป็นหนึ่งก็เป็นหนึ่งนะครับเก้าบวกหนึ่งเป็นสิบได้ศูนย์ กับหนึ่งออกที่เจ็ดหนึ่งนะ เจ็ด บวกเจ็ด งวดที่ถึงนะครับเจ็ดบวกเจ็ดเท่ากับสิบสี่ได้เลขสี่กับห้านะครับคือตัวเด่นล่างนะ สี่กับห้า คือเด่นล่างนะครับ อันนี้สูตรแรกเด้ สี่บวกสี่เป็นแปดได้แปดกับเก้าออกเก้าสองเข้าที่เลขเก้านะครับ หลักสิบ เก้าบวกแปดเป็นเจ็ดได้เจ็ดกับแปด ออกที่ แปดศูนย์นะครับแปด หลักสิบ อ่าแปดบวกหกเป็นสิบสี่ได้สี่กับห้า นะครับออกห้าห้าที่ใส่หลักสิบหรือหลักหน่วยล่ะ อ่าผมใส่หลักสิบไปก็แล้วกันนะครับ ห้า บวกเจ็ดเป็นสิบสองได้สองกับสาม ออกที่เจ็ดสามสาม ให้มาที่หลักหน่วยอ่ะเพราะว่ามันบ่ได้ปักหลักนะครับ อ่าเจ็ด บวกสองเป็นเก้าได้เก้ากับศูนย์ออกเก้าเก้า สิใส่หลักสิบหรือหลักหน่วยก็แล้วแต่นะอ่าผมใส่หลักสิบไว้อีกก่อนก็แล้วกัน เก้าบวกหนึ่งเป็นสิบได้เลขศูนย์กับหนึ่งออกเจ็ดหนึ่งนะครับมาที่หลักหน่วย งวดนี้นะครับเจ็ดบวกเจ็ดเท่ากับสิบสี่ได้สี่กับห้า สี่กับห้ามันสี่มาสิบหรือหน่วยนะ อ่ามันเป็นสูตรง่ายๆนะบ่ได้บวกหลายตัวบันไดนะครับ มันเริ่มแต่ต้นปีอ่า ทีนี้มาดู สูตรชนนะครับสูตรที่เอามาชน อ่าเลขหน้าครั้งที่หนึ่ง หน้าครั้งที่สองบอก ท้ายที่หนึ่งท้ายที่สองหรือว่าครั้งที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่นะครับให้ใส่ครั้งที่สี่ อันนี้ก็ใส่สองตำแหน่งคือกันนะครับ ใช้สองตำแหน่งเหมือนกัน อ่า ใช้หลักร้อย บวกหลักหน่วยนะครับ เนี่ย ห้าบวกสี่ ได้เก้านะ ห้าบวกสี่เป็นเก้า เก้า อันนี้ให้บวกห้าคงที่นะครับหรือว่าให้อ่าเป็นเลขตัวแทนนะครับ ถ้าได้เก้าก็ครับเก้ากับสี่ ถ้าผู้อ่า พ่อที่คำนวณเป็นกติหูนะครับว่าเลขตัวแทนคือเลขอะไรเนาะหรือว่าเอาเก้าไปบวกห้าคงที่นะได้เท่าไหร่อ่ะ สำหรับท่านที่บ่เข้าใจนะครับเท่ากับ x แล้วก็ บวก ห้าคงที่ อืม นะอย่างอย่างห้าบวกสี่เป็นเก้ามันก็จะได้เลขเก้า เก้าบวกห้าเป็นสิบสี่ได้เก้ากับสี่นะครับก็จะประมาณนี้เนาะ เนี่ยพี่น้องที่เห็นตัวชนก็คือเลขเก้านะครับออกเก้าสองนะเดี๋ยวจะคุยกัน งวดต่อไป ร้อยบวกสิบหกบวกสี่เท่ากับเลขศูนย์ ศูนย์มันก็ต้องคู่กับห้าศูนย์บวกห้าได้ห้านะครับได้ศูนย์กับห้า อันนี้ได้เจ็ดกับแปด สูตรที่สอง ศูนย์กับห้า หกบวกสี่เป็นสิบ เท่ากับเลขศูนย์ศูนย์บวกห้าคงที่เท่ากับเลขห้านะครับได้ศูนย์กับห้า สูตรแรกได้เจ็ดกับแปดสูตรที่สองได้ศูนย์กับห้ามันออกที่แปดศูนย์นะครับ สูตรที่สองนี่เขาที่เลขศูนย์ อ่าตัวนี้ชน นะ เขาที่เลขศูนย์ ต่อไปนะครับ สามบวกเจ็ดเป็นสิบได้เลขศูนย์ศูนย์บวกห้าได้ห้าได้ศูนย์กับห้า นะครับ สามบวกเจ็ดเป็นสิบเท่ากับเลขศูนย์ ศูนย์บวกห้าเท่ากับห้านะครับสูตรแรกได้ อ่าสี่กับห้าสูตรที่สองได้ศูนย์กับห้ามันชนกันที่เลขห้านะครับมันออกที่ห้าห้านะครับ ก็เข้าที่เลขห้า อืม อันนี้เข้าที่เลขศูนย์ นะออกแปดศูนย์ อันนี้ห้าห้านะครับ งวดต่อไป นะครับหลักร้อยบวกหลักหน่วยนะครับ อ่าเก้า สี่ เก้าบวกสี่ เท่ากับสิบสาม ได้เลขสาม สามบวกห้า เป็นแปดนะครับมันชนกันที่ เลขสามนะ หวยออกเจ็ดสามนะครับเลขออกเจ็ดสาม มันชนกันที่เลขสามนะครับสูตรแรกก็เขาที่เลขสามสูตรสองเขาที่เลขสามกรณีที่มันชนเขาก็เฮ็ดเป็นตัวเด่นไปนะครับ ต่อไปนะ ห้าบวกสี่ ห้าบวกสี่เป็นเก้านะครับได้เก้ากับสี่ได้ ห้าบวกสี่ เป็นเก้า เก้าบวกห้า กับสิบสี่สูตรแรกได้เก้ากับศูนย์สูตรสองได้เก้ากับสี่ ผลออกที่เก้าเก้านะครับสูตรนี้เขาเรียกเก้าสูตรนี้ก็เขาที่เลขเก้านะ ก็ถือว่ายังบ่พลาดจากจากสูตรนะครับยังเข้ามานะ ต่อไปนะครับ สองบวกศูนย์ สองบวกศูนย์ได้สอง อ่า สูตรนี้ได้สอง สองไปบวกห้าคงที่เท่ากับเลขเจ็ดนะครับ สูตรนี้ได้ศูนย์กับหนึ่งสูตรนี้ได้สองกับเจ็ด ออกที่เจ็ดหนึ่งนะครับ สูตรนี้เข้าที่เลขเจ็ด สูตรนี้เข้าที่เลขหนึ่งนะครับออกเจ็ดหนึ่ง วันนี้นะครับวันนี้วันนี้ห้าบวกหนึ่ง นะครับห้า ได้ห้าบวกหนึ่งเท่ากับเลขหกนะ หกไปบวกห้าคงที่เท่ากับสิบเอ็ด นะ ได้แล้วนะครับ คู่มันเพราะว่ามันบวชนได้สี่กับห้า ได้หกกับหนึ่งนะเพราะนั้น นะครับเราก็ต้องจับคู่เด่นขึ้นมานะ เดี๋ยว สองตัว ล่างนะครับ สองทับห้าทับหกหกนะ เด่นสูตรแรก สี่กับห้า เด่นสูตรสอง หกกับหนึ่งเพราะนั่นนะครับ จับไปเลย หนึ่งสี่หนึ่งห้า หกสี่ หก ห้านะให้กลับน้ำนะครับได้เลขแค่สี่ชุด นะครับ ได้เลขแค่สี่ชุด สองหามาจะสายเดี๋ยวจะคุยกันนะครับ <laughs> สองห้า แต่ว่าจริงๆแล้วมันเป็นแค่สี่ชุดนะครับสี่ชุด อ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้ว ผมจะ แถมให้อีกนะครับว่ามันจะเด่นขึ้นมาอีกบ่ ไหนๆเขียนใส่นี่จัดให้ที่เดียวสามสูตรนะครับเพราะว่ามันบ่ได้บวกหลายเนาะ ไอ้ตัวเนี้ย นะครับ อันนี้เป็นเลขบนพี่น้องเห็นบ่แปดหนึ่งสองห้าหนึ่งเก้านะครับเลขล่างออกสี่เจ็ด เอาเก้าไปบวกสี่เท่ากับสิบสาม นะได้เท่าไหร่ให้เพิ่มหนึ่งลดหนึ่งนะตัวนี้ อ่าเก้าบวกสี่เป็นสิบสามได้เท่าไหร่ให้เพิ่มหนึ่งลดหนึ่ง เก้าบวกสี่เท่ากับสิบสามได้สาม เพิ่มเป็นสี่ลดเป็นสองนะสูตรนี้จะได้สอง สาม สี่ แน่นอนว่านะครับอันนี้มันชนที่เลขเก้า อ่าชนกันที่เลขเก้า สี่ก็มาชนอยู่นี่แต่สองไม่ชนนะครับมันออกที่เก้า สองเลขสองนะครับมันเป็นสูตรเด่นเอามาเสริมให้นะเก้าบวกสี่เป็นสิบสามได้สามเพิ่มหนึ่งลดหนึ่งนะครับ อ่าเพิ่มไปก็เป็นสี่ลดก็เป็นสองนะมันออกที่เก้าสองอันนี้ชนกันที่เลขเก้าแต่ว่าไอ้ <coughs> เก้ากับสี่เนี่ยมันเป็นเลขตัวแทนมันมาน้ำกันยากนะครับเนี่ยแปดกับเก้า เก้ากับสี่ เก้ากับสี่มาน้ำกันยากมันก็จะเป็น ถ้าเอาเก้าจับก็จะจับกับพวกนี้นะครับ ต่อไปนะครับหนึ่งบวกเก้า เป็นสิบได้เลขศูนย์ นะ หนึ่งบวกเก้าเป็นสิบได้เลขศูนย์เพิ่มเป็นหนึ่ง ลดเป็นเก้านะครับได้เก้าศูนย์หนึ่ง อ่าศูนย์นี้ได้เจ็ดกับแปดนะ ตัวชนคือเลขศูนย์นะครับนี่ศูนย์นี้ก็ได้ศูนย์ศูนย์นี้ได้ศูนย์เพราะฉะนั้นอ่ามันก็ต้องเป็นเจ็ดศูนย์แปดศูนย์นะครับตัวเด่นก็คือเจ็ด ศูนย์ แปดศูนย์นะครับเพราะว่าศูนย์มาชนกันสองสูตรนะ ต่อไปนะครับ เจ็ดบวกแปด เป็นสิบห้าได้เลขห้านะครับ หน่วยบนบวกสิบล่างนะครับเจ็ดบวกแปดเป็นสิบห้าได้เลขห้า เพิ่มเป็นหกลดเป็นสี่ ได้สี่ห้าหก นะ สี่ห้าหกอันนี้ก็ได้สี่กับห้าอันนี้ได้ศูนย์กับห้า ชนกันที่เลขห้าทั้งสามสูตรนะครับมันชนกันที่เลขห้าทั้งสามสูตรสี่โซนสองสูตรนะได้ห้าห้าห้าออกที่ห้าห้านะครับเป็นสูตรเสริมสูตรเสริมนะ หน่วยบนบวกสิบล่างนะครับสองบวกห้าเท่ากับเจ็ดได้เท่าไหร่เพิ่มหนึ่งลดหนึ่งนะครับสองบวกห้าเป็นเจ็ด เพิ่มเป็นแปดลดเป็นหก นะหกเจ็ดแปด ไปหกเจ็ดแปด สูตรนี้ได้สองกับสาม อ่า สูตรนี้ได้สามกับแปดนะครับ ตัวที่มันเข่าก็คือ สูตรนี้เขาที่เลขสาม นะครับสูตรนี้เขาที่เลขสามสูตรนี้เขาที่เลขสาม ไอ้ตัวเนี้ยเขาที่เลขเจ็ด นะครับ เพราะว่าสามกับแปดมันเป็นเลขตัวแทนนะมัน มันไม่ค่อยจะมาด้วยกันนะครับมาอยู่แต่มันก็มายากแน่อยู่นะครับ สามกับแปดเพราะนั้นเขาก็ต้องเอาหกเจ็ดแปดนี่มาจับกับพวกสามนั่นละนะ หกสามหกสองหกสามเจ็ดสองเจ็ดสามอะไรก็ว่าไปนะครับเลขมันออกแล้วมันก็ง่ายหมดแหละนะแต่ถ้าเลขไม่ออกมันก็มองไม่ เห็นหรอกนะ สามนะครับหน่วยบนคือสาม สามบวกเจ็ดเท่ากับเลขสิบ ได้เลขศูนย์นะ สามบวกเจ็ดเป็นสิบได้เลขศูนย์ ศูนย์ก็เพิ่มก็เป็นหนึ่งลดเป็นเก้าได้เก้าศูนย์หนึ่ง มันจะคืออ่า ที่ว่าได้เนี่ยห้าห้าห้านะครับอันนี้คือกันเนี่ย เก้าเก้าเก้านะส่วนกันถึงสามสูตรมันออกเก้าเก้านะครับ มันส่วนกันสามสูตรเลย เก้าเก้าเก้าเพราะนั้น ถ้าผู้ใดจะไปวิ่งถ้ามันส่วนกันขนาดนี้ก็เอาไปวิ่งเก้านะครับวิ่งเก้าล่างประมาณนั้นเนาะ ต่อไปนะครับ หน่วยบนคือเจ็ด สิบล่างคือเก้า เจ็ด บวกเก้าเป็นสิบหกได้เลขหก เพิ่มเป็นเจ็ดลดเป็นห้านะ ห้า หก เจ็ด อันนี้สองกับเจ็ด อันนี้ศูนย์กับหนึ่ง ตัวจับก็น่าจะเป็นพวกนี้นะครับ แต่ว่าสองสูตรนี้มันก็เข้าเจ็ดหนึ่งอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเป็นเจ็ดเพราะว่าเจ็ดมันชนอยู่นี่เอาตัวกลางนี่เป็นตัว เอ่อเป็นตัวยืนนะครับแถวกลางนี่เป็นตัวยืน นะครับมันก็จะเป็นห้า ห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสอง หกศูนย์หกหนึ่งหกสองเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองนะ ต่อไปนะครับ หน่วยบนคือเลขหก หกบวกเจ็ดนะครับได้เท่ากับสิบสามได้เลขสาม สี่ สองนั่น เลขมันที่ออกมาแล้วเป็นสอง สาม สี่อันนี้ได้สี่ กับห้า แล้วหกมันไม่ชนนะครับมันชนที่สี่ ชนที่สี่เพราะผมเอาสี่เป็นตัวยืนก็น่าจะเป็นนะครับ แล้วผมอ่าสองห้าเมื่อกี้นี้มาจากนี้นะครับสองห้า สองห้าที่ผมอ่าผมเขียนให้ ผมเด่นให้อีกสูตรหนึ่งก็คือสอง สาม สี่ผมเขียนเด่นไว้ให้ซื่อๆนะให้พี่น้องไปพิจารณาเบิ่งนะครับสอง สาม สี่นะครับ จับถือบ่ เลขนะครับแล้วทีนี้ พี่น้องอย่าลืมว่าประเทศไทยเฮานี่มันเป็นจังซี่ละถ้าจะเกิดเหตุการณ์อะไรสำคัญมันก็มักจะนะครับ วันที่สิบสี่อาจจะเป็นวันเลือกตั้งนะ แล้วก็ ยี่สิบห้านี่เป็นอะไรอ่ะ เป็นวันยุบสภาหรือว่าเป็นวันเอ่อ เลือกตั้งสสชุดที่ยี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ดอย่างสักอย่างนะมันเป็นสำคัญทั้งนั้นแหละแต่ที่แน่ๆ สิบสี่คือวันเลือกตั้งเด้ออย่าลืมสิบสี่ถ้าเขาบล็อกใส่ตรงๆกันน่าจะเป็น สิบห้าละสิบสี่ สิบห้านะให้กลับน้ำนะครับ ไอ้หกสี่ หกห้ามันก็ตามสูตรเนาะแต่ว่าผมพูดถึงว่าสิบสี่ สิบห้านี่มันเกี่ยวกับวันสำคัญ วันเลือกตั้งเลือกตั้งมันมักล็อกใส่หรือว่าอิหยังก็ว่ากันไปนะ เลขแค่ สี่หางหนึ่งดอกสี่หาหางนะครับ ก็โอเคนะเดี๋ยวจังว่ากันอีกทีหนึ่งมันมีเวลาอยู่ดอกนะคลิปนี้ก็ยาวพอสมควรบ่ได้มาพ้อพี่น้องหลายมือหลายเว้นก็ได้นะครับ ก็ขอบคุณนะครับพี่น้องที่ยังอ่า เป็นห่วงที่ยังติดตามจารย์หายไปไสน้อวะครับผม ก็หลังจากนี้ก็สิเริ่มพยายามนะครับ อ่าลงสูตรให้เรื่อยๆนะครับเป็นสองตัวล่างแต่ว่านี่ละ ลงแล้วก็ซ้ำสรุปละนะครับ ผมบ่ได้เอาตัวเลขหลายตัวหลายสูตรมา ประกบกันนั่นแล้วมันมีอีก อ่า สามสี่ห้าสูตรอยู่เด้เดี๋ยวผมสิเอามามาประกบให้เบิ่งนะครับว่า อ่าแนวทางมันจะไปแนวทางเดียวกันไหมนะว่ามันจะมา แนวทางนี้บ่นะครับก็โอเคคลิปนี้ก็ยาวพอสมควรนะครับเดี๋ยวจังพ้อกันคลิปหน้าก็ยังคงเป็นสองตัวล่างอยู่นะครับ อ่าเพียงแต่จะเอาอ่าสูตรมาเสริมให้ <coughs> แต่ว่าตัวเลขผมบ่ให้ซื้อหลายไปกว่านี้หรอกให้ซื้อแค่นี้แหละมากก็มาบ่มากก็บ้านไผบ้านมันนะครับก็โอเคคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะครับสวัสดีครับ